จะไม่ไปแตะต้องในส่วนของมวลกล้ามเนื้อของคุณเลย การฝึกเวทไม่สามารถเทียบกับการฝึกคาร์ดิโอได้เลย การฝึกคาร์ดิโอโซนสองคือวิธีการ burn ไขมันที่ดีที่สุด แต่คุณรู้ไหมครับว่าคุณต้องทำมันนานมากพอครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการออกกำลังกาย ดูแลรูปร่างและสุขภาพ สามารถเข้าไปเลือกผลิตภัณฑ์จาก Six Pack Lab แบรนด์ที่โค้ชปูแน่นเป็นผู้คิดค้นขึ้นและพัฒนาเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ เอช ดี Whey Protein สำหรับคนที่อยาก lean และสุขภาพดี L-Leucine ที่ช่วยกระตุ้นการฟื้นตัวและสร้างกล้ามเนื้อ Creatine Pro Max สำหรับพลังและความทนทานในการซ้อม และ Formula X ตัวช่วยดูแลระบบเผาผลาญสำหรับคนที่ลดไขมันได้ยาก แม้ยังไม่กดสั่งซื้อ แค่กดเข้าไปดูหรือใส่ตะกร้า ก็ช่วยสนับสนุนข้อมูลหลังบ้านให้ช่อง Six Pack Project ไปต่อได้แล้วครับ กลับเข้าไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงอีกหนึ่งแง่มุมของการฝึกคาร์ดิโอโซนสองเพื่อการลดไขมันของเรานะครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วครับ เราจำเป็นที่ต้องฝึกคาร์ดิโอโซนสองให้มันมีเวลาที่นานมากพอ ถ้าภาษาบ้านๆครับ เราเรียกมันว่าเป็นการเก็บชั่วโมงบินให้กับร่างกายของเราครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้เราสามารถเผาผลาญไขมันได้สูงสุดอย่างที่เราต้องการเลยทีเดียวครับ คือต้องบอกอย่างนี้ คนส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาวะของความใจร้อนนะครับ ก็เลยมีการเปรียบเทียบครับ ระหว่างการฝึกฮิตกับการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับ พอมาชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ พบว่าการฝึกฮิตสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการฝึกคาร์ดิโอโซนสองเนี่ยนะครับ ถึง สาม เท่า อ่า อันนี้ตามงานวิจัยนะครับ และก็ทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะ after burn effect ก็คือมีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นไปอีก อย่างน้อยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าฝึกหนักมากพอเนี่ย ก็สามารถไปถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ และพอมาเปรียบเทียบกับการฝึกโซนสอง เฮ้ย การฝึกโซนสอง มันเผาตัวของพลังงานได้ไม่เท่ากับการฝึกฮิตนี่หว่า อีกอย่างหนึ่งคือตัวของ after burn effect เกิดขึ้นเพียงแค่ หกถึงแปด ชั่วโมงเอง โอ้ ถ้าอย่างนั้นฉันฝึกฮิตเป็นหลักดีกว่า ใช้เวลาที่สั้นกว่า แต่เห็นผลได้ดีกว่า เรียกได้ว่าเอาตัวของคุณภาพเข้ามาแลกกับปริมาณใช่ไหมครับ แต่ผมต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่าถ้าคุณฝึกฮิตเพียงอย่างเดียวครับ อาจส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของระบบเผาผลาญและอาจส่งผลต่อร่างกายของคุณทั้งระบบครับ ซึ่งเนื้อหาจริงๆเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันเชิงลึกกันเลยดีกว่า รับรองว่าคลิปนี้สนุกแน่นอนครับสำหรับสายที่ต้องการลดไขมัน ทีนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของงานวิจัยกันก่อนนะครับ งานวิจัยที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Physiology Endocrinology and Metabolism ครับ จะทำมาตั้งแต่ปี สอ องพันห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยที่นักวิจัยครับพบว่าสภาวะ fat oxidation ก็คือการใช้ไขมันเป็นพลังงานเนี่ยนะผมจากการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับจะเพิ่มสูงขึ้นนะผมพุ่งมาที่จุดสูงสุดเนี่ยครับคือคุณต้องคาร์ดิโอโซนสองให้ได้นานอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ นาทีนะครับและผู้ที่ฝึกคาร์ดิโอโซนสองเป็นประจำจะสามารถเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียเพิ่มเติมขึ้นได้ส่งผลทำให้การเผาผลาญของคนคนนั้นดีขึ้นเร็วขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ออกกำลังกายก็ตามทีนี้นะครับเรามาดูถึงเรื่องของโครงสร้างของการฝึกของเราก่อนถ้าเราพูดถึงเรื่องของการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับไม่ว่าคุณจะเดินชันปั่นจักรยานใช้เครื่อง elliptical วิ่งจ็อกกิ้งนะครับหรือว่าขึ้นเครื่อง Stairmaster ครับการที่เรามีการคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นที่การเต้นของหัวใจในระดับที่โซนที่สองเนี่ยนะครับผมจะทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะเขาเรียกว่า oxidative system คือการที่ร่างกายมีการใช้ในส่วนของไขมันเป็นพลังงานหลักแต่ทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามองลึกลงไปในส่วนของระบบพลังงานครับการคาร์ดิโอโซนสองจะนับเป็นการฝึกแบบ slow glycolysis คือจะมีระดับของการเผาผลาญที่สูงกว่าตัวของ oxidative system อยู่หนึ่งระดับนะครับข้อดีของมันนะครับคือความเข้มข้นมันไม่ได้ต่ำเกินไปแต่มันก็ไม่ได้สูงเกินไปมากเช่นกันครับเมื่อเทียบกับการวิ่งจ็อกกิ้งที่เป็นสายวิ่งเขาทำกันคืออยู่ที่โซนที่สามโซนที่สี่แบบนี้นะครับอันนั้นจะเป็นการฝึกที่เรียกว่า fast glycolysis ก็คือร่างกายจะมีการใช้แป้งที่สูงขึ้นใช้ไขมันที่สูงขึ้นแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของพลังงานที่ร่างกายใช้ออกไปครับการคาร์ดิโอโซนสามจะทำให้ร่างกายของเราใช้แคลได้มากที่สุดและใช้ไขมันได้มากที่สุดถ้ามองในเรื่องของ fat loss ก็ฟังดูเหมือนโซนสามเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการฝึกคาร์ดิโอโซนสองจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราฝึกคาร์ดิโอแล้วไม่เจอกับความล้ามากจนเกินไปเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราใส่ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นไปจนกระทั่งเรามีการคาร์ดิโอในโซนที่สามครับก็คือการที่เราคาร์ดิโอเร็วขึ้นหายใจเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับร่างกายจะมีความเครียดสะสมแล้วก็จะมีความเครียดในตัวของข้อต่อในตัวของกล้ามเนื้อในตัวของเอ็นพวกนี้ครับทำให้คุณไม่สามารถจัดการกับความล้าได้ในระยะยาวครับเมื่อเทียบกับการฝึกคาร์ดิโอโซนสองนะครับมันจะมีความเข้มข้นที่เบากว่านะครับและคุณสามารถทำได้ยาวกว่าและยั่งยืนกว่านั่นเองดังนั้นนะครับการฝึกคาร์ดิโอโซนสองถ้าเกิดว่ามองในมุมของความสม่ำเสมอแล้วก็เรื่องของการจัดการความล้าแล้วก็การจัดการความเครียดในร่างกายครับคาร์ดิโอโซนสองชนะนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของระบบพลังงานกันบ้างครับการฝึกคาร์ดิโอโซนสองหรือว่าการทำ slow glycolysis ตรงนี้ครับร่างกายจะมีการใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักและใช้แป้งเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับถ้าคุณเป็นสาย weight ที่จริงจังเรื่องของการรักษามวลกล้ามเนื้อหรือว่าคุณอยู่ในภาวะของการที่พยายามจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วยนะครับผมการฝึกคาร์ดิโอโซนสอง จะไม่ไปแตะต้องในส่วนของมวลกล้ามเนื้อของคุณเลย นี่คือความเจ๋งนะครับของการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับ เพราะว่าความเข้มข้นของมันต่ำพอความเข้มข้นต่ำปุ๊บนะครับ พอคุณเล่น weight เสร็จใช่ไหมครับ คุณเล่น weight มาอย่างหนักเลยนะครับผม แล้วคุณไปคาร์ดิโอโซนสองครับ ร่างกายจะไม่มีการไปรบกวนในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น weight เสร็จปุ๊บแล้วคุณไปฝึกคาร์ดิโอนะครับแบบโซนที่สามหรือโซนที่สี่หรือฝึก HIIT นะครับผม ร่างกายยังคงต้องการพลังงานในรูปของแป้งมาใช้ในกิจกรรมนั้นๆอยู่ มันจะทำให้คุณนะผมต้องมีการแตกตัวในส่วนของกล้ามเนื้อ ให้แปรเปลี่ยนกลายเป็นกลูโคสและให้ร่างกายได้ใช้ในขณะที่คุณไปฝึกคาร์ดิโอโซนสามหรือฝึก HIIT นั่นเองครับ นี่คือเป็นกลไกทางธรรมชาติของร่างกายของเราครับ แล้วก็เป็นกลไกเกี่ยวกับเรื่องของระบบพลังงานในร่างกายของเราครับ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วครับผมคาร์ดิโอโซนสองจึงถือว่าเป็นวิธีการคาร์ดิโอที่ช่วยทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุด และช่วยปกป้องตัวของกล้ามเนื้อของเราได้มากที่สุดครับ แต่คนอาจจะเถียงนะครับ แต่หลายคนอาจจะแย้งผมนะว่าเฮ้ยโค้ชไปอ่านงานวิจัยมา เขาบอกว่าการฝึก HIIT ช่วยทำให้เรารักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีที่สุด ต้องบอกงี้นะครับว่าการฝึก HIIT ครับเรานับเป็น main workout คือเป็นการฝึกหลัก ซึ่งการฝึกหลักนี้นะครับผมจะเป็นการฝึกที่มีระยะเวลาที่สั้น และเข้มข้นรุนแรงมากครับ ใช้เวลาเพียงแค่ราวๆ สิบห้า ถึง ยี่สิบ นาที หรืออาจจะนานสุดคือไม่เกิน สามสิบ นาทีครับสำหรับการฝึก HIIT นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการฝึก HIIT หรือว่าการฝึกความเข้มข้นสูงเหล่านี้นะครับสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อของเราได้ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของชีวิตจริงของคนที่ใช้ชีวิตจริงๆครับผมคือเราก็คือเล่น weight และเราก็ไปคาร์ดิโอกัน จะไม่ค่อยมีใครนะผมฝึก HIIT ทั้ง session นะผมติดต่อกันทุกวัน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับแบบนี้ไม่เจอเนาะนะครับหรือมีก็มีน้อยมากๆครับผมส่วนใหญ่นะครับคนที่ฝึก HIIT เป็นประจำครับมักจะเป็นตัวของกลุ่มนักกีฬาครับที่มีตัวของนักโภชนาการคอยดูแล แล้วก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของระบบร่างกายของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นนะครับการฝึกของเขานะครับผมถึงแม้ว่าจะมีความเข้มข้นก็ตามครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของระบบของการกิน ระบบของการพักผ่อนเข้ามาจับร่วมด้วยครับทำให้นักกีฬาเหล่านี้ครับมีความแตกต่างจากบุคคลธรรมดาอย่างเราๆนี่เองครับผมทีนี้นะครับย้อนกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่านะครับผมก็คือการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับมันจะช่วยปกป้องตัวของกล้ามเนื้อของเราได้ดีมากๆนะครับและช่วยจัดการเรื่องของความเครียดให้กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่สิ่งที่เจ๋งที่งานวิจัยบอกเอาไว้ก็คือ มันทำให้ร่างกายของเรามีการสร้าง ในส่วนของไมโตคอนเดรียออกมาได้มากที่สุดนะครับผมหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเล่น weight ก็ทำให้ไมโตคอนเดรียเพิ่มได้อะไรเงี้ยนะครับใช่ครับถูกต้องครับ แต่ปริมาณของไมโตคอนเดรียที่ร่างกายสร้างได้นั้น เทียบไม่ได้เลยครับกับการฝึกคาร์ดิโอดังนั้นไม่ต้องเถียงกันนะครับว่า การฝึกเวทนะครับผมก็ทำให้ร่างกายมีการสร้างไมโตคอนเดรียได้เหมือนกันนะครับมีการเพิ่มในส่วนของระบบเผาผลาญได้เหมือนกัน อันนี้คือผมไม่เถียงครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของปริมาณ และคุณภาพของการใช้ไขมันของตัวไมโตคอนเดรีย การฝึกเวทไม่สามารถเทียบกับการฝึกคาร์ดิโอได้เลย
อยากดื่มชานมทุกวัน แต่ไม่อยากหุ่นพัง แล้วก็ไม่อยากรู้สึกผิด นี่เลยครับ ไอ โซ เอช ดี รสชานมไต้หวัน ให้โปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัมต่อเสิร์ฟ จาก Whey Isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล ไขมันต่ำ แถมใส่ wheat fiber และ psyllium husk powder สุดยอดไฟเบอร์จากธรรมชาติที่ช่วยให้อิ่มนาน คุมหิว และขับถ่ายได้ดี อร่อยเหมือนชานมจริง แต่ได้กล้ามแทนไขมัน ไอ โซ เอช ดี รสชานมไต้หวัน มีจำหน่ายแล้วใน Shopee หรือสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอท Six Pack Lab ตรงนี้ได้เลยครับ
และทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการฝึกฮิตบ้างนะครับว่าทำไมการฝึกฮิตอย่างจริงจังและทำเป็นประจำเนี่ยนะครับอาจส่งผลเสียต่อร่างกายของเราครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับพูดแบบแฟร์ๆเนาะการฝึกฮิตครับผมทำให้เราสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีครับทำให้เราสามารถเผาผลาญณขณะฝึกได้เยอะมากและทำให้เราสามารถเผาผลาญหลังจากที่เราฝึกได้เยอะมากๆและมันทำให้เราประหยัดเวลาได้จริงครับแต่ถ้าตาม หลักการแล้วครับผมการฝึกฮิตที่จริงจังเราสามารถทำได้อยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ไม่เกินนั้นยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่หรือมือกลางครับการฝึกฮิตควรฝึกเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ครับเพราะการฝึกฮิตคือการฝึกที่มีความเข้มข้นสูงมากร่างกายต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูในส่วนของกล้ามเนื้อและก็ระบบประสาทของร่างกายของเราครับลองดูก็ได้ครับคุณลองฝึกฮิตแบบเข้มข้นเนี่ยติดต่อกันสามวันคุณจะฝึกได้ดีมากในวันแรกนะครับแต่วันที่สองเนี่ยนะครับผมคือคุณจะรู้สึกล้ามากๆพอมาวันที่สามปุ๊บคุณภาพของการฝึกฮิตคือมันห่วยเลยนะผมมันพังเลยครับเนื่องจากว่าร่างกายคุณครับมันฟื้นตัวไม่ทันระบบประสาทในร่างกายของเราก็ฟื้นตัวไม่ทันครับมันเลยทำให้คุณมีคุณภาพในการฝึกที่แย่นะครับผมพอคุณภาพของการฝึกฮิตมันแย่การเผาผลาญก็แย่ตามนะครับร่างกายมีความเครียดสูงอาจส่งผลทำให้คุณมีอาการบาดเจ็บได้นี่คือข้อที่หนึ่ง สองคือร่างกายเข้าสู่สภาวะ overreaching คือฝึกเยอะมากเกินไปจนกระทั่งการออกกำลังกายของคุณนะครับผมมันเป็นเรปขยะนะครับคือออกกำลังกายฟรีนะครับผมร่างกายเครียดฟรีนะครับไม่มีผลใดๆต่อเรื่องของการเผาผลาญมากขนาดนั้นนะครับและอีกอย่างนึงครับคือถ้าเกิดว่าร่างกายคุณมีความเครียดสูงมันจะกระทบต่อเรื่องของการนอนของคุณ จะกระทบต่อเรื่องของฮอร์โมนแห่งความหิวและความอิ่มของคุณคือถ้าเกิดว่าคุณฝึกหนักมากไปคุณจะมีอาการหิวมากกว่าปกติและคุณจะมีอาการอิ่มช้ากว่าปกติครับเนื่องจากว่าร่างกายคุณมีความเครียดสูงมากคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะกินน้ำตาล คุณจะรู้สึกว่าอยากจะกินแป้งมากกว่าปกตินะครับและกลายเป็นว่าการลดไขมันส่วนเกินของคุณนะครับผมมันต้องชะงักงันจากการที่หนึ่งเลยคือคุณกินอาหารเกิน เนื่องจากความเครียดนะครับผมคุณไม่ยอมอิ่มนะครับมันเลยทำให้คุณต้องกินกินกินอยู่อย่างนั้นนะครับทำให้การควบคุมอาหารของคุณมันยากขึ้นนะครับสองเลยคือร่างกายมีความเครียดสูงร่างกายมีการหลั่งตัวของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงมากนะครับทำให้ร่างกายมีความหวงในส่วนของไขมันในร่างกายของเราครับคือบอกงี้นะครับว่าร่างกายของเราครับเป็นของแปลกนะครับถ้ามันรู้สึก happy ถ้ามันรู้สึกว่ามัน healthy มันจะใช้ไขมันได้เก่งและดีมากแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายมีความเครียดนะครับผมหรือว่ารู้สึกว่ามันล้าเกินไปเหนื่อยเกินไปหรืออดนอนมากเกินไปหรือกินอาหารน้อยเกินไปมันเผาผลาญช้าลงทั้งหมดแหละครับดังนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าการฝึกฮิตช่วยเราได้จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าฝึกเยอะเกินนะผมในที่นี้คือเกิน สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยนะครับอาจจะเจอปัญหามากกว่าที่จะเจอประโยชน์ก็ได้นะครับดังนั้นอยากให้ลองย้อนกลับมามองถึงการฝึกโซนสองดูว่าจริงๆแล้วการฝึกโซนสองเนี่ยครับมีประโยชน์กับเรามากกว่าทำให้เรายืนระยะได้นานกว่าและมีความเครียดที่น้อยกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าเรามองลึกลงไปในส่วนของการฝึกคาร์ดิโอโซนสองนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหนึ่งคือความน่าเบื่อ คุณต้องทำนานหน่อยนะครับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ นาทีนะครับผมเพราะว่าในงานวิจัยบอกไว้นะครับบอกว่าร่างกายจะมีการใช้ไขมันที่พีคที่สุดคือในช่วงนาทีที่ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะใช้โซนสองในการลดไขมันของคุณนะครับอย่างที่สองคือการฝึกคาร์ดิโอที่นานมากพอครับถ้าเกิดว่าเป็นสายวิ่งจะรู้ดีครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีการวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าฝึกคาร์ดิโอโซนสองนะครับผมให้ได้วันละ สี่สิบห้า ถึง หกสิบ นาทีจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรามีการสร้างในส่วนของไมโตคอนเดรียคือตัวสร้างพลังงานในตัวของกล้ามเนื้อของเราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้คุณภาพของการใช้ไขมันดีขึ้นนะครับและทำให้ร่างกายมีการใช้ไขมันในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นดังนั้นในฟิสิโอโลจีหรือว่าในหลักสรีรศาสตร์ของคนที่ต้องการลดไขมันครับเราต้องการอะไรครับเราต้องการให้ร่างกายของเราใช้ไขมันได้มากขึ้น เราต้องการเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเวลาที่มากเพียงพอ สำหรับการฝึกคาร์ดิโอนะครับคือควรอยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้า ถึง หกสิบ นาทีนะครับจะเป็นเวลาที่นานมากพอสำหรับการที่ร่างกายคุณจะมีการใช้ไขมันที่มากเพียงพอต่อหนึ่ง session และยังส่งผลทำให้ร่างกายคุณมีการสร้างในส่วนของไมโตคอนเดรียคือตัวของเตาเผาพลังงานในตัวของกล้ามเนื้อของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับและการทำแบบนี้ในทุกวี่ทุกวัน สามถึงหก วันต่อสัปดาห์จะยิ่งทำให้คุณมีการสะสมในส่วนของไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันและทุกๆสัปดาห์ของการเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันของคุณไม่พอนะครับถ้าเกิดคุณลองมองย้อนดูในตัวของพลังงานที่คุณเผาในแต่ละวันในรูปของไขมันครับ เราจะสามารถเผาแคลอรี่จากการเผาไขมันเนี่ยนะครับจากการฝึกโซนสองได้ที่ราวๆสามร้อยถึงห้าร้อยกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งการฝึกคาร์ดิโอของเราดังนั้นครับถ้าเราดูภาพรวมแล้วนะครับถ้าเราคาร์ดิโอได้นานมากพอนะครับในแต่ละวันเราจะเผาผลาญไขมันณขณะที่เราฝึกได้เยอะ และเราจะสามารถที่จะเพิ่มอัตราของการเผาผลาญของเราได้เพิ่มสูงขึ้นได้เยอะขึ้น จากการที่เรามีตัวของไมโตคอนเดรียที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณประกอบควบรวมเข้าการฝึก weight training ทำให้คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้น การสร้างไมโตคอนเดรียก็จะเยอะขึ้น อัตราของการเผาผลาญพื้นฐานของคุณก็จะเยอะขึ้น การเผาผลาญณขณะที่คุณฝึกคาร์ดิโอก็จะสูงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ดังนั้นครับผม ผมถึงบอกไงว่าการฝึกคาร์ดิโอโซนสองครับ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการลดไขมันครับผม หลายคนอาจจะบอกว่า โอ๊ยไปเห็นคนนู้นคนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องคาร์ดิโอก็ได้ ก็แค่คุมอาหารเอา ก็แค่เล่นเวท มันก็สามารถที่จะลดไขมันได้แล้ว จริงครับ อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้ผมไม่ได้เถียงเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันเทียบไม่ได้ครับ กับคนที่มีการฝึกคาร์ดิโอร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองถึงเรื่องของระดับของการใช้พลังงานแน่นอน คนที่ฝึกคาร์ดิโอนะครับจะเผาแคลอรี่ในรูปของไขมันได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของสรีระของกล้ามเนื้อของเราครับ กล้ามเนื้อของเรานะครับ มันจะมีตัวของไมโตคอนเดรียที่เยอะกว่ากลุ่มคนที่ไม่ฝึกคาร์ดิโอนะครับทำให้การเผาผลาญของเราดีกว่า และเราสามารถยืนระยะได้ยาวกว่า และถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสุขภาพ คนฝึกคาร์ดิโอก็มีสุขภาพของปอด หัวใจ ความจุปอดที่ดีกว่า อัตราของการเต้นของหัวใจพื้นฐานก็ช้ากว่านะครับ คนไม่ฝึกคาร์ดิโอครับผม อัตราของการเต้นหัวใจจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามครับที่ฝึกคาร์ดิโอโซนสองเป็นประจำครับ คุณจะเจอว่าคุณจะมีอัตราของการเต้นของหัวใจนะครับ อยู่ที่ราวๆ หกสิบห้า หกสิบ ห้าสิบห้า หรือ ห้าสิบ ครั้งต่อนาที หรือถ้าเกิดว่าคุณฝึกคาร์ดิโอเป็นระยะเวลานานมาหลายปีแล้วครับ หลายคนนะครับ หัวใจเต้นอยู่ที่ราวๆ สี่สิบ กว่าก็มีนะครับ ซึ่งก็นั่นคือเป็นคุณภาพของการเต้นของหัวใจของเราที่การบีบตัวหนึ่งครั้งปุ๊บใช่ไหมครับ จะทำให้ร่างกายมีการส่งเลือดแล้วก็ออกซิเจนออกไปได้ทั่วร่างกาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่ไม่ฝึกคาร์ดิโอยังไงครับ มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องมีการออกมารณรงค์ว่า เอ้ย ถ้าเกิดจะลดไขมันกันทั้งทีเนี่ยนะครับ ควรมีคาร์ดิโอร่วมด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะครับผมมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน แล้วก็สามารถที่จะลดไขมันได้เร็วขึ้น แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นครับ และการที่เรามีนิสัยในการชอบคาร์ดิโอครับ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยครับมีการไหลเวียนของโลหิตที่ดี การจัดการน้ำตาลในเลือดก็ดี สมองของเราก็ปลอดโปร่งนะครับ มีงานวิจัยครับผมที่ค้นพบว่าคนที่ฝึกคาร์ดิโอเป็นประจำครับ จะมีความจำที่ดี มีการประมวลผลในสมองที่รวดเร็วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฝึกเวทควบรวมเข้าไปด้วยครับผมนะครับ ก็แปลว่าคุณจะมีสมองที่สุดยอดเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครก็ตามมาบอกคุณว่าลดไขมันโดยที่ไม่ต้องคาร์ดิโอได้ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณทำได้ครับ แต่คุณมองถึงอะไรครับ คุณมองถึงภาพ ที่คุณเห็นบนกระจก หรือว่าคุณมองลึกลงไปข้างใน ถึงตัวของสุขภาพโดยแท้ของคุณครับ เพราะคนเราครับผมมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของหุ่นเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของซิกแพคเท่านั้นนะครับ แต่ชีวิตของเรามันมีอะไรมากกว่านั้น การที่เรามีสุขภาพที่ดีครับ การที่เรามีสุขภาพที่สุดยอดครับ จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเรานะครับ มันดีขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปเผชิญ หรือว่าไม่ต้องเสี่ยงกับการเป็นโรคใดทั้งสิ้นครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะจากชีวิตจริงเลยครับ ผมเจอคนเยอะมากนะครับที่เป็นสายเพาะกายที่เกลียดชังการคาร์ดิโอนะครับ และพอเวลาผ่านพ้นไปครับพอเขาเริ่มอายุเยอะขึ้นครับ หลายคนนะครับผมมีปัญหาเรื่องของการเป็นโรคเบาหวาน บางคนเป็นโรคหัวใจนะครับ บางคนครับผมเสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจก็มีนะครับผม ดังนั้นนะครับผมฝากตรงนี้เลยว่า ถ้าคนรุ่นเก่าเขาทำตัวอย่างอะไรบางอย่างมา แล้วเราเห็นผลลัพธ์ของเขาแล้วว่าเฮ้ยมันมีผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วแบบมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนี้ครับวิทยาศาสตร์มันไปไกลแล้วนะผมมันมีอะไรให้เราศึกษาเยอะนะครับ มันมีวิธีแก้อยู่นะครับ ดังนั้นให้ย้อนกลับมาดูการฝึกของเรา ซึ่งสิ่งที่เราต้องเติมเข้าไปมีอะไร ก็แค่การฝึกคาร์ดิโอโซนสองมันก็แค่นั้นเองเนาะนะครับผม
อยากลดไขมัน คุมหิว และก็รักษามวลกล้ามเนื้อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผมขอแนะนำ Formula X จาก Six Pack Lab ครับ ใน Formula X เราใส่สารสกัดที่ช่วยเร่งการเผาผลาญถึง เจ็ด ตัว และมีสารสกัดที่ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้ออีก ห้า ตัวด้วยกัน ช่วยคุมหิว เผาผลาญดี และลดความอยากกินของจุกจิกตลอดทั้งวัน เหมาะกับสายลีนสายลดไขมัน หรือใครที่อยากควบคุมน้ำหนักแบบมีวินัย หากอยากได้ตัวของ Formula X เป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดไขมัน คุมหิว แล้วก็การรักษากล้ามเนื้อของคุณ มีจำหน่ายแล้วที่ Shopee หรือว่าสามารถเช็คมาได้ที่ไลน์ แอท Six Pack Lab ตรงนี้ได้เลยครับ
แต่ยังไงตามครับ มันไม่ได้มีเพียงแค่การฝึกโซนสองไง มันมีการฝึก weight ของคุณด้วยนะครับผม แล้วก็มีการควบคุมอาหารที่เหมาะสมนะครับผม ก็จะช่วยทำให้คุณครับ มีทั้งระบบเผาผลาญที่เร็ว มีสุขภาพที่ดี และมีอายุที่ยืนยาว อยู่กันไปได้ยาวๆตลอดชีวิตเลยครับ แต่หลายคนอาจจะเถียงผมนะว่า เฮ้ย จะมีอายุที่ยืนยาวไปทำไม ในเมื่อแบบการมีชีวิตอยู่มันเป็นเรื่องที่แบบว่ายุ่งยากซะเหลือเกินนะครับ ผมจะบอกให้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีสุขภาพที่ดีนะครับ คุณจะมีแรงไปทำงาน ถ้าเกิดคุณมีสมองที่ปลอดโปร่ง มีการประมวลผลที่เร็ว มีความจำที่ดี คุณก็จะทำงานได้ดีขึ้น ถ้าคุณทำงานได้ดีขึ้น คุณทำงานได้เก่งขึ้น ก็แปลว่าคุณจะสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น และแน่นอนว่าคุณภาพชีวิตที่ดีมันก็จะตามมาไงครับ ดังนั้นอย่ามองแค่รูปร่าง มองถึงสุขภาพของคุณด้วยครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกกับทุกคนมากๆครับว่าอย่าสนใจแค่รูปร่างนะผม ให้สนใจภาพรวมของเราทั้งชีวิตนะครับ อย่าสนใจแค่วิธีการง่ายๆ หรือว่าสนใจวิธีการที่แบบว่า เอ้ย คนอื่นเขาก็ทำกันแล้วแบบฉันไม่อยากที่จะเหนื่อยเกินไปนะครับ ลองเหนื่อยดูบ้างนะผม เหนื่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำให้ชีวิตของคุณนะครับ มันดีขึ้นก็ทำเถอะนะครับผม อันนี้คืออยากที่ให้ทุกคนลองทำดูนะครับ ถ้าลองทำแล้วได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ